วันนี้ครับก็ หลังจากที่เมื่อคืนอยู่กันดึกดื่น เวลาวางตู้ซับนะครับ ก็จะมีการวัด ฝั่งนั้นแล้วล่ะครับ ฝั่งนี้วัดออกจากกลางมากี่เมตร 5 เมตรวะ ซับเบสข้างละ12ใบนะครับ18นิ้ว พื้นที่บักกวางซีเอาอยู่ยังไงเดี๋ยวเราฟังเราชม กันติดตามกันแต่ตอนนี้ก็ดูการทำงาน วางตู้ก่อน
อ่ะออกครับ
นะครับเบสรุ่นนี้เป็น แบนพาร์ทนะครับเอาได้6
ครับประมาณนี้
ส่วนรุ่นนั้นชื่อรุ่นว่าอะไรลืมแล้ว <laughs> เดี๋ยวค่อยดู มีวัดระยะความห่างนะครับ
มา10 เซน 10 เซนพอ เล็งหน้าเล็งหน้าเล็งหน้าด้วยพี่วินเล็งหน้าด้วย
STM s118 มืดใช่ไหม นี่ความห่างของ ตู้กับเวทีแล้วก็ห่างกันครับจากแต่ละตู้
อ่ะพอ
ดอกอยู่ ดอกลำโพงหงายขึ้น ผ่อนลมแบบเลิกเลย บ่ใหญ่เลยครับเบิ่งเดียวครับ
ติดลมเหรอวะ
เสร็จแล้ว
เข้ามาหน่อย อ๋อยกไป นิดเดียว
นี่วัดครับวัด
อ๋อ มาเลยมาล็อกเลย ดูหน้าดูหน้า หน้าได้ไหม
ได้เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้อันนี้ออกพี่ต้องนั้นข้างใน
เหลืออยู่2แถว3แถว จะหกแถวครับแถวละ2ตู้6 2 12 12ใบ
มีหมายหนุนไหม
เมตรเก้า จับขอบตู้มากึ่งกลางเมตรเก้า เมตรเก้าเมตรเก้า
เหยียบมาหน่อยเหยียบมา เลยเลยเลย ข้างไหน พอแล้วพี่ เอาล็อกแล้วพี่ล็อกหลังมันก่อนเลย
บิดครับบิดบิด
เดี๋ยวผมดูหน้า
มันบิดอยู่ดิ
หน้านี่ครับ
เอาเข้าไป บิดบิด
บิดแล้ว
บิดนะ
บิดหน่อยนะ
ประมาณ2นิ้ว
ได้แล้ว
สูสี
เดี๋ยวขอพี่อา
หัวโผล่อยู่เพราะว่าพื้นที่มันไม่ได้มันเอียง
ไปหยุด นิดนึง
ล่างได้หัวโผล่
พอพี่พอแล้วพอแล้ว ล็อกเลย
แถวที่5
ล็อกเลยนี่
ดันมาหลัง
อันไปหลังอ่ะ
ใช่ เอา
ขึ้นมาแล้ว
โอเคตรง
อะไรงานต้องเล่นตั้งแต่ต้องเลิกกันเลย
พวงสุดท้ายแถวสุดท้าย
เดี๋ยวเอาของให้มันก่อนดิ
แต่เป็นตู้บานเฮานะครับ2ดอกนี่ ยก2คนกันอะไรขึ้นนี้นะครับ18นิ้ว แล้วนี่2ดอก2ตู้นี่3คน4คนไม่ขึ้นนะครับมันหนัก หนักลำยังอ่ะ โอ้มันมีสุดแขนนะครับเนาะมันหนักแล้วก็ไม้มันไหล
พี่เล็งก่อน
หนาน้ำเลยครับ
เล็งก่อน
20 มิลเลยนะ เดี๋ยวเล็งให้ครับ
พี่เล็งก่อนนะ
เอาเข้าไปอีกครับ
เล็งหน่อยนะ
โอเคโอเคลึกลึกเกินเอาพอดีโอเคโอเคหยุดเลยครับล็อกเลย
มานิดนะ เออไม่ต้องปลดล็อกล้อ พอละ
เหล็กทั้งนั้นไม่ก็
เดินหน้าหน่อยอ่ะ
มัน25 มิลวะ น่าจะ25 มิลนะครับนี่เสาะหล่องเนี่ย หนามากครับเกิน20แน่นอนครับ
ข้างในพี่
หนักน้ำใหม่น้ำ เปิดหัวเปิดหัว เจ็บหัวครับเจ็บหัว เสร็จแล้วครับทั้ง12ใบ 2 ละ 12ฝั่งหนึ่งกับญี่ปุ่นครับแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวตอนกลางวันอีกนะครับกลางคืนมันมืดแสงไม่พอ แม่นบ่1 2 3 4 5 6 7 8 9 12ใบอีหลีเลย แขวนเก่า9 คูณ 12เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาดูกันชัดๆนะครับ วันนี้เอา พอลวกๆก่อนมันมืด แต่เรากลางคืนก็แสงใดเด้อล่ะ ได้แบบว่าชัด ส่วนจอผมจะพูดถึงครับ200 ตารางเมตรแน่นอน ลายไปนี่ นี่ครับ ILED Fin Light Sound System นะครับ ระบบ NEXO STM โอเคครับวางตู้เบสเสร็จแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ
ตกลงเห็นเจอเปล่า
เดี๋ยวไปเบิ่งรุ่นนี้ก่อนครับแต่
มีเปล่าเชือกอ่ะ
ดูรุ่น
เชือกมีเปล่า
ชัด Made in ฝรั่งเศส ซีรีส์ STM นะครับรุ่นนี้ S118 ตัวละดอก1 S1 1 ดอก18 นิ้ว
เหลือ500แล้วมึงอ่ะ
พื้นที่ข้างละ12 ดอกโอ้ สุดเกิน มื้ออื่นคงจะแล้วครับ เดี๋ยวจะรีวิวแบบเต็มๆตอนกลางวันแต่เช้า เพราะว่าพรุ่งนี้น่าจะยุ่งแน่นอนครับ ทั้งทำซีนไฟทั้งเซตจูน delay โน่นนี่นั่นครับ ศิลปินนี่ครับเพื่อมามื้ออื่นมา sound check มื้ออื่น29งาน30มีล็อกด้วย แขวนได้นะครับ นี่แขวนได้ มันมีเซ็ตสุดแขนอยู่ แขวนได้ โอเคครับ เจอกันคลิปต่อไป